ด้วยความแรงระดับต่ำสุดและเบาที่สุด Magic Arrow เอ๋ ท่านคามิลล่า อา ควบคุมตามที่ต้องการไม่ได้เลยสักนิด ยิงใส่ผู้คุมสอบจนปลิว มันเอาให้เห็นเลยมั้งเนี่ย ตอนโฟนิกเขาก็แค่เล่นละครเองด้วย เฮ้ย เจ็บจริงๆ อ้าย ท่านคามิลล่า อย่าเพิ่งขยับครับ บาดแผลคุณ นี่เธอใช้ได้เลยนี่ เออ ขอโทษด้วยจริงๆนะครับ ไม่ใช่แค่เป้า แต่ยังทำลายเวทป้องกันของฉันได้อีกอะ จะแรงยังไงก็ให้มันมีขอบเขตบ้างเซ จริงๆเลยนะ มันแรงไปหรอครับ ก็ใช่นะสิ นึกแล้วเชียว นัดที่สามโอกาสสุดท้ายเอง ก็ควบคุมพลังตามที่ต้องการไม่ได้เลย ผมควบคุมเวทมนต์ไม่อยู่ครับ ตัดคะแนนไม่เหมือนกับสมัยนักเรียนอ่ะ คนในสังคมนั้นอ่ะจำเป็นต้องมีความพอเหมาะ ผลลัพธ์ออกมาแบบนี้ ตะปูที่ยื่นออกมาก็ควรตอกให้มันลงไปสินะ อาริซ่าจะให้เราเข้าบ้านหรือเปล่านะ เห นี่ ช่วยบอกเลย ช่วยบอกเลขเข้าสอบของเธอมาหน่อยสิ อึกเกิดนี่มันการันตีการตัดสิทธิ์จ้า เจ้าหนุ่มเบอร์สามเจ็ดแปดเขาควบคุมพลังเวทไม่ได้เลยแฮะ ไม่รับหรอก แต่ว่าหมายเลขสามเจ็ดแปดครับ ความอ่อนหัดของเราอ่ะเลยทำให้อีกฝ่ายต้องบาดเจ็บ หมายเลขสามเจ็ดแปดสินะ ถ้าจะไม่ถูกเลิกจ้าง มันก็ช่วยไม่ได้ เอกสารเข้ารับสมัครของเธออะไว้ฉันจะไปอ่านให้ละเอียดเลยนะ นี่มันอย่าบอกนะว่า กะโกรธสุดๆ จำเอาไว้ให้ดีเถอะ คุณโฟนิกเขาอุตส่าห์ช่วยดันหลังให้แล้วแท้ๆ นักดักดาวตกโฟนิก แต่ว่ามันก็ช่วยไม่ได้แล้วนะ เออขอบขอบคุณมากเลยครับ อ่า จะไปบอกกับอาริซ่ายังไงดี ท่านคามิล่า รีบไปที่ห้องพยาบาลเถอะครับ รู้แล้วนะ ควรบอกไปตามตรงเลยดีไหมนะ ยิงผู้คุมสอบปิวเลย พี่เนี่ยละก็โดนโกรธจัดอย่างเสียงไม่ได้ เดิมทีก็เป็นแคนใหญ่ ที่ถ้าสอบผ่านก็ลัคกี้อยู่แล้วด้วย เอาเถอะมันคงช่วยไม่ได้ละนะ